ครับแต่ว่าต่างกันต่างสายพันธุ์นะครับ
แม่นอยู่ค่ะ
เอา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 
อันนั้น อันนั้น
ห่อนเลยนะ
เอออย่ากิน
เป็นตาสร้างแท้
<laughs> นึกว่าขวดนม
ตัวนี้เป็นลูกพ่อน้ำเขาเลยครับผมน้ำเขาจากแอฟริกา
ค่ะ
ซื้อข้าวครับตัวนั้นแสนหา
ไปเบิ่งว่าไปเบิ่งพอแสนหาไป
ตัวแม่คือกันครับ
มามามาพามาเบิ่งพอแสนหาค่ะ
ขอไปหน่อย
แสนหาตาอ้าย
ตัวนี้กับแสนหา
อย่าว่าเด้อย่ามเขาหาเงินในห้ามเขาก็หาเด้
แม่นครับจังหวะแพง นะครับ เก็บตัวละแสนหา
กินเสื้อคนเดียว
คือมาอยู่นี่ตั้งแต่มาจากต่างประเทศเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ฮ้อนเขาก็อยู่ได้แม่นบ่คะ
แม่นครับพ่อนอยู่ได้
แต่ว่าถ้าเขามีพัดลมให้ก็ดี
ดีกันครับคนนี้
เฮาเนี่ย
มันกินเสื้อ
นี่
โอ้โหครับ
ตัวนี้แม่นบ่ที่นำมากินน้ำตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะ
อืมมันนำมานำ
มาคอยกินน้ำไหม
<laughs> ปีนเบิ่งแล้ว
ช่องเรา Channel ครับวันนี้มาดูแพะ
ราคาแพงตัวนั้น ราคาแพง
มาดูฟาร์มแพะตัวอย่าง
นี่ผมขายไปสองตัวบ้านครับขอบบ้าน หมูแท้ทองครับ
โอ้อันนี้
นี่แม่ทอง
อุ้ยอันนี้ก็แม่ทองที่ราคาที่บ้าน
จ๊ะเอ
ครับผม
ห่วย มันไกลๆว่ามันจะเป็นง่วงตัวเอาแม่นยังนี่แม่
นี่เบิ่ง มันกินได้
กระเป๋านี่เขาขายเด้อนี่บ่แม่นของกินเด้อนี่ของขายเด้อนี่
ห่อนแน่เลยครับเรื่องมันไก่แห้ง
วันนี้มากับเนี่ย
จ้า
ใครเนี่ยมากับใครเนี่ยมากับแม่ชมพู่
ตัวผู้แม่นบ่อ้ายที่มีเขา
อันนี้ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ใช่ครับตัวแสนหา
อันนี้
ตัวแสนหาตัวใหญ่ๆแม่ตัวผู้สองตัว
คุณครับ ตัวแม่สองตัวแล้วก็ตัวผู้นะครับ
อืม
อ๋อ ตัวนี้
ครับ
อันนี้ได้สึกคือสีน้ำตาลตัวผู้อะ
พอพันตัวละแสนหาเพิ่นกับบ่อู้เพิ่นเฮ็ดได้เฮาอยู่เพิ่นยังอยู่ได้เอาคือเบิ่ง
ตัวละแสนหา
เขาก็ขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
เขามีย่างสำไรเขาก็เอาสำนักก่อน
ค่ะแม่นอ้าย
ผมเรียกไว้ผมกี่ตัวบ่เคยได้ตัวละแสนหาเลยเด้อบ่เคย
เนาะครับ
อันนี้มาเบิ่งไว้เป็นความรู้แล้วก็ขอความรู้นำว่าเฮามือใหม่เฮาควรจะเลี้ยงโตขนาดใดราคาขนาดใด
อันเขามีกำลังแน่ผมแนะนำแพะทองเนาะครับสมมติว่าซื้อแพะทองไป แล้วก็เขาซื้อตัวผู้รุ่นน้อยตัวนี้เนาะครับ
แม่นค่ะหนูคิดสั้นละอ้าย
พ่อบัดนี้มันคลอดลูกเพื่อมันสิคลอดลูกเนาะคลอดลูกเพื่อสิยานมตัวผู้ตัวนี้ก็ผสมได้แล้ว
แม่น
เพราะว่ามันหาเดือนเนาะครับเนาะแพะ
หนูคิดว่า อย่างน้อยหนูต้องมีตัวผู้เดือนร้อย
ครับ
ตัวน้อยก็สร้างหนูสิไปเลี้ยงไว้ก่อน
แม่ถึงสิซื้อมีลูกผสมน้ำมีเลือดสูงน้ำหรือว่ามีเลือดลอยก็สร้างเขามีเลือดลอยตัวผู้ครับ
แม่นค่ะหนูคิดสั้นละอ้าย
เอาไว้คุ้มฝูงแล้วก็ การขายมันเข้าขายตามเกียรติครับ
อ๋อ
ค่ะ
ลูกมันออกมานะครับให้เกษตรกรมีสิทธิ์ได้เลือกในว่า นี่คือลูกผสมเนื้อนี่คือเลือดสูงนี่คือเลือดร้อยนะครับเพราะ
แม่น หนูบ่ต้องไปซื้อตัวพอแสนหา
ครับ
แต่ว่าหนูซื้อเด็กน้อยไปเลี้ยงเอา
แม่นแต่พออยู่นี่ก็ลูกซุ่มนี่เป็นลูกพ่อน้ำเขานะครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นแม่ไทยร้อยไทยนะครับ
อืมอืม อย่าปีน
เฮาซื้อตัวน้อยไปเลี้ยงเอาบ่เป็นหยัง
แม่น
ผู้แดงมันกินเซอร์คอย
เพราะว่า ตัวแม่นี่เฮาตอนนี้เฮายังบ่มีทุนเฮาซื้ออันตัวแม่ท้องไปก่อนก็ได้หรือว่าไปซื้ออันแม่อิหยังก็เลือดผสมอะค่ะ
ครับ
แล้วพอเขาออกลูกมาแล้วเนาะ
ครับ
เฮาเอาพอเลือดร้อยนี่ผสมไปเรื่อยๆ
เอ้า
จนเฮามีเงินเฮาก็ไปซื้อแม่เลือดร้อยก็ได้ค่ะ
แม่น ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะขอให้เฮามีทุนก่อนค่อย
ตัวผู้มักตัวไหนเลือกเลยครับมันราคาหมายสมมุติเนาะ มันจะเริ่มต้นที่25,000แล้วก็บ่คุยกันได้ครับแต่ราคามันสิบ่เท่ากันทุกโตอยู่นี่
ๆค่ะ
ตามความ
ตอนนี้ยังบ่ทันเฮ็ดคอกเลยค่ะหนูน่ะ
ก็บ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าหนูมาเบิ่งว่าเจ้าของสิถูกใจบ่
เฮ็ด ก็บ่ยากครับเฮ็ดข้อเฮาอย่าเฮ็ดเฮาอย่าลงทุนกับของหลายเด้อ
ค่ะ
เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก่อน ลงทุนที่ตัวนี้ก่อน
หนูคิดว่าหนูสิเฮ็ดคือเรือนน้อยแล้วแหม
อย่ากินเกิบ
เฮ็ดที่เงินน้อยแล้วเอาแค่ไปว่างนะครับเด้อนะครับตึงฮ้อนเนาะ
ครับ ครับ
บ้านภาคใต้ เอาแพมาเลี้ยงก่อนภาคใต้ก็เลยผ้าภาคใต้มีความชื้นเนาะเขาก็เลยเฮ็ดคอก
ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นมาตรฐานมาเลยบัดนี้
อย่ากินเกิบ
แต่แพงกินกับนอนพื้นนอนหยังธรรมดาอะครับ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเห็นมันเป็นสัตว์สะอาดเนาะ
ครับก็เลยพากันเฮ็ดคอกให้มันซะ
ก็น่ารักเด้ค่ะมันบ่เหม็นเลยแหมค่ะ
อายุ ครับก็มีแนวธรรมดาครับ บ่ได้กวดมานี่ 2เดือนแล้วครับนี่
กินทุกอย่างแล้วคนนี้เนาะโอ
ข้าง้ล่าง
บ่ถือว่าเหม็นนะคะหนูเคยเลี้ยงหมูแหมหนูเคยเลี้ยงหมูแบบว่า ต้องสะอาดอีหลีเนาะหมูมันเป็นสีชมพูบ่มีเชื้อโรคแหมค่ะหนังมันเป็นตุ่ม
ครับ ตัวผู้สมมติว่าเฮาบ่ทันนี่เฮาก็จอง
ได้ยังดิ
ไว้ก่อนก็ได้
อืม
ครับ
ได้ครบยัง
จังมาเอานัดมื้อกันมาเอาก็ได้นะครับเฮาบ่ได้บอกว่าต้องเอาไปมื้อนี้จังซี่นะแต่จังมาเอา
ครบคลิปยัง อ่า
จบเลยปะ
อุ้ย
อ่า